สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ติดตามช่อง กอล์ฟควายงามร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องมื้อนี้ ช่องกอล์ฟควายงามร้อยเอ็ดกะ เพิ่นให้มาเปิดควาย ให้เนาะครับเนาะเป็นควายน้องไส้นะครับพี่น้องโอ้ควายตัวนี้ก็เดี๋ยวจะไปถามนะครับว่าควายตัวนี้ท้องพอใดสูงเท่าไรแล้วพี่น้องป๊าดพี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ยครับเบิ่งของเงียบงามเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ สุดจัดประหลัดบอกอีกตัวนึงนะครับนี่ครับ ของเงียบงามเด้อพี่น้องเนาะ นี่นะครับ ป๊าดสุดจัดบ่พี่น้อง พยายามมึงรอบตัวกันนะพี่น้องยังไปถามเพิ่นเนาะครับเนาะ ครับเอาจุงหันหน้ามาเพิ่นเบิ่งเนี่ยเฮาบ่นี่ มีของดีพี่น้องเอ้ยพุ่นครับเขาคันซ้อนเปิดกว้างสวยเด้อพี่น้องเอ้ย ตาแต้มเด้อพี่น้องแก้มกระจำนะครับของใหญ่ๆงามๆเด้อพี่น้อง เอามานี่ห้อยเท่ได้ยังมาห้อยเท่บ่นี่ครับ
ได้แม่ท้องครับ
โอ้แม่ทองนะครับเนาะ สูงหลายปานใดครับนี่
146บวกลบครับ
146บวกลบเนาะครับเนาะสถานะท้องไปครับ
ท้อง7 เดือนครับ
ท้องก็พอไดเนาะครับนี่ครับ
เบิ่มพันล้านครับ
ท้องก็เบิ่มพันล้านนี่7 เดือนเด้อพี่น้องป๊าด
ตรวจท้องเราเรียบร้อยครับ
ตรวจท้องเรียบร้อยนะครับเนาะสูง146บวกลบ1เส้นนะครับเนาะ
ครับผม
ป๊าดพี่น้องเอ้ยของใหญ่ๆนะครับห้อยทีได้มากครับวันนี้ครับ สุดจัดประหลัดบอกเลยพี่น้องป๊าดถ่ายไหมครับเบิ่งถ่ายครับเบิ่งถ่าย ถ่ายบักสมโอตัดเลยพี่น้องมึงครับ ของใหญ่ๆงามๆนะครับเนาะ ห้องป๊าดเขาข้อดีแล้วพี่น้องเอ้ยหลังปลาบูข้อปลาเข็งเลยครับนี่ครับ ของเงียบงามจากหอยเทนะครับสูง146บวกเนาะครับเนาะมันนี่เปิดไปราคาไหนมาแล้วครับนี่
เปิดไป155,000จะว่าลงไหนครับ
เปิดไป155,000นะครับฟังว่าผิดนะครับเนาะ
ครับผม
มีรถบริการส่งฟรีทั่วประเทศไทย
นี่ครับ
มีครับเอาจุงวนหนาทั้งคุณนะเฮาจุงไว้พุ่นเมืองในเฮามานี่แม่พี่น้องเอ้ยมันนี่ครับเปิดไป155,000นะครับสูง146เด้อพี่น้องปากหนาสาใหญ่กินหญ้าเก่งนะครับอัตลักษณ์กล้วยไทยจะกินเบื้องบกเผาได้พี่น้องเบื้องบกเผาครับ ตาแต้มดีเด้อพี่น้องเด้อเขาขั้นซ้อนเปิดกวางสวยเอาจับเบื้องให้มันดีๆเบื้องบกเผาอย่างงี้ป๊าเบื้องบกเผาเบื้องเล็บเด้อครับเล็บ ม่นไปเรียนบาทเด้อพี่น้องแข้งขาใหญ่ดีเด้อครับ ไปกำลังสนจิตสนใจเดี๋ยวผมจะขอเบอร์โทรให้เด้อครับเด้อ นี่ครับ ของเงียบงามครับพี่น้องกล้วยสูง146บวกเปิดไป115,000นะครับเนาะ ป๊าด ตาไปพี่น้องเอ้ยเลี้ยวเห็น90 กิโลนะครับ ดอกเผาใหญ่ๆ สะท้อนแสงยังน้อยได้ครับทางนี้ครับเดี๋ยวผมสิหมุนกล่องทางไม้ครับทางนี้มันสะท้อนแสงเหลี่ยมได้น้อยนะครับ นี่แหละครับ โอ้มึงเนี่ยพี่น้องเอ้ยเปิดไป110,000เปิดไป155,000 บาทแล้วครับ เอาไปขอเบอร์โทรได้ห้อยเทมานี่
063ครับ
063
117ครับ
117
0186ครับ
0186แล้วครับของเงี้ยๆงามๆมากแล้วพี่น้องเอ้ยกล้วย มึงเนี่ยครับ เปิดราคา155,000 บาทเท่านั้นนะครับ สนจิตสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามมาเลยนะครับเด้อกล้วยอยู่ไสนอห้อยเทนี่
อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
กล้วยอยู่อำเภอเมืองจังหวัดเลยนะครับ ป๊าดครับเนี่ย สุดจัดประหลัดบอกกับพี่น้องเนี่ย เงี้ยๆงามๆอ่างนะครับเนาะป๊าดงามบ่พี่น้องเอ้ยตาแต้มแจ่มจำๆเลยครับเนี่ยครับ อึกหนาๆบอกเผาเงี้ยๆเด้อพี่น้องมึงแข้งขานะครับเงี้ยๆเลยครับ เขาข้อดีเด้อหลังปลาบูข้อปลาเข็งก็เพิ่นว่านะครับนี่ครับกล้วยตำราเขาตำราครับ ทองกับเบิ่มพันล้านนะครับพี่น้องได้7 เดือนบ่ครับมันบ่
ครับผม
ทองเบิ่มพันล้านได้7 เดือนนะครับใบหลอดครบเนาะ
ครบครับ
สนจิตสนใจอยากได้ไปเลี้ยงก็โทรเข้ามาสอบถามมาได้นะครับแล้วป๊าดของเงียบงามพี่น้องเอ้ยมึงดากนะพี่น้องเอ้ย หีสองสันนะพี่น้องนุ่มนะครับมึงนุ่มขาวจุนพูนนะครับนุ่มเนี่ย นี่ครับนุ่มขาวจุนพูนนะครับแข้งขาใหญ่เด้อพี่น้องกินหญ้าเก่งครับบางนี้ครับ กำลังเริ่มกินหัดกินหญ้าแล้วครับ ก็ต้องว่าคุยบ่กินหญ้าได้อพี่น้องกินหญ้าเก่งนะครับนี่ครับ เอามาดิขอเบอร์โทรทีมไทยนะห้อยเทียบมาดิเฮา
063ครับ
063
117
117
0186ครับ
0186นะครับจากห้อยเทเด้อพี่น้องเด้อโทรเข้ามานะครับของเงี้ยๆงามๆครับพวกนี้ป๊าดมึงครับมึงเข่าข้อมึงเหงาข้องี้นะครับพี่น้องกินหญ้าเก่งนะครับ ข้องี้ครับข้อนี่ พูนครับมึงข้อครับเขาก็งามเด้อพี่น้องป๊าด ของเงี้ยงามนะครับเนาะ ฝากกดติดตามช่องก๊อฟควายงามร้อยเอ็ดเด้อพี่น้องเอ้ยกด Subscribe กดกระดิ่ง กดถูกใจเห็นนะครับเพราะได้เป็นกำลังใจให้ผมหาควายงามๆมาฝากพี่ฝากน้องจังซี่แหละครับพี่น้อง สวัสดีครับ